เขาบอกว่าต้นหนึ่งมีลูกเดียวจำได้ไหมฮะ
จำได้ค่ะ
หมอนทองบ้าอะไรต้นหนึ่งจะออกลูกเดียว เป็นไงอะเป็นไงอะอ้าวเงียบทำไมอะ
อะไรอะ
เงียบทำไมอะไม่เห็นด้วยกัน คือหมอนทองอะมันจะออกลูกเดียวได้ไงถูกไหม
ทำไมได้ไง
แล้วอีลูกแรกอะมันน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบหลงลับแลหรืออะไรอย่างเงี้ย หลงลับแลมันก็คือ หลงมาลูกเดียว
มาจากหลงลับแล หลงลับแล
ทั้ง 4 ทีมนะฮะเลือกไว้ในใจด้วยนะฮะเป็นลูกที่ 1 2 หรือ 3 นะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว ชูป้ายครับ
ชูแม่
โอ้ยลูกการแบบนี้แล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วอีนุ้ย
ก็บอกว่า มีการสาดกันแล้ว
อ่ะพี่นุ้ยครับกับกระทิงครับทำไมเลือกหมายเลขหนึ่งครับ
ถ้าฟังโจทย์ดีๆคุณจะรู้นะ ว่าอะไรเขาบอกว่าต้นหนึ่งมีลูกเดียวจำได้ไหมฮะ
จำได้ค่ะ
หมอนทองบ้าอะไรต้นหนึ่งจะออกลูกเดียว เป็นไงอะเป็นไงอะอ้าวเงียบทำไมอะ
อะไรอะ
เงียบทำไมอะไม่เห็นด้วยกัน คือหมอนทองอะมันจะออกลูกเดียวได้ไงถูกไหม
ทำไมได้ไง
แล้วอีลูกแรกอะมันน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบหลงลับแลหรืออะไรอย่างเงี้ย หลงลับแลมันก็คือ หลงมาลูกเดียว
มาจากหลงลับแล หลงลับแล
ฟิล์มใจคอ
พี่ปองครับ
ครับ
ตอบหมายเลขหนึ่งแม่โซเฟียตอบหมายเลขหนึ่งวิเคราะห์กันมาว่ายังไงบ้างไปตอบเหมือนเขาด้วย
จันได้ห่อแม่ก็สงสัยเพราะอยู่เมืองไทยตั้งหลายปีไม่เคยกินทุเรียนเป็นอย่างนี้อ่ะแม่ถึงจะวิเคราะห์มาดูนะแต่ถ้าอันที่2กับ3รู้สึกกินคุ้มๆเลยอ่ะเคยกินบ่อยๆ
อ๋อเอาเป็นว่าจานแรกรู้สึกแปลก
สงสัยอันที่หนึ่ง
โดนหลอกแม่
ใช่ครับละเอียดสุดเลย
ใช่คุณว่าไง
เพราะว่าจานแรกนี่นะคะก็คือเป็นอีกพันหนึ่งอย่างที่นุ้ยบอกแล้วมันอาจจะเป็นหลงลับแลหรือหลินลับแลที่หากินยากคุณแม่ก็เลยอาจจะไม่ได้เคยรับประทาน
ครับบอกวิธีการเลือกทุเรียนมันมีอยู่2แบบก็คือสัมผัส เนื้อเนี่ยมันเละหรือไม่เละมันจะตรงกันข้ามกับการดูเนื้อกุ๊กเขาจะใช้วิธีการจับนิ้วอย่างนี้ตรงนี้ถ้านิ่มๆกดตรงนี้มันจะนิ่มๆใช่ไหมอันนี้คือ rare ไม่สุก ถ้าเกิด medium rare เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นนิ้วกลาง
เลื่อนนิ้วมา
เลื่อนมาเป็นนิ้วกลางจับตรงนี้มันจะแข็งขึ้นนิดนึงมันจะตรงกันข้ามคือถ้าทุเรียนสุกเนี่ยมันจะนิ่มและเละถูกไหมครับมันก็จะเป็นแบบเหมือน rare ซึ่งจะตรงกันข้ามกับเนื้อวัวทุเรียนที่แพงทุเรียนที่ดีเนี่ยจะกลิ่นไม่แรง
โอ้เบอร์หนึ่งกลิ่นแรงสุด
ใช่ครับถ้าทุเรียนไหนที่กลิ่นไม่แรงและสัมผัสไม่เละนั่นแหละคือทุเรียนที่แพงที่สุด
ละเอียดมากทีมนี้มาทีมสุดท้ายค่ะน้องออมกับพี่บีมค่ะ
อันหนึ่งกับอันสามอ่ะรู้สึกเคยกินอ่ะแบบก็ทุเรียนแต่ว่า อันที่สองจะดูแตกต่างนิดนึงดูเหมือนหายากกินไปแล้วเอ้ย รู้สึกละลายในลิ้นใช่ค่ะคือวันที่สอง
เอาละ ตอนนี้นะฮะมีทีมที่ตอบไม่เหมือนกันนะฮะเอามือไว้ที่ตักนะครับผมพร้อมแล้วนะครับผม
ค่ะ
พร้อมแล้ว อะไรนะ challenge ครับ เฮ้ย คนที่ใส่กระดิ่งได้คนแรก challenge ได้คนแรกนะฮะคือพี่นุ้ยกับกระทิงครับ
แน่นอนฮะ
และเป็นคนที่ มีโบอยู่ในทีมน้อยที่สุด
เมื่อเรามีน้อยที่สุดเราก็ต้องดึงโบกลับมาให้ได้
ครับผม
คุณอยากจะดึงโบจากทีมไหนคะ
คือการวิเคราะห์อะไรที่มันแบบว่าวิชาการมากเกินไปและพูดอะไรที่มันแบบว่าดูแบบมีนั่นมีนี่มีนั่นคือถ้าผิดแล้วมันจะอายเขาเปล่าๆก็คงต้องเป็นบ้านนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวได้อีกก็จะได้เยอะกันไปใหญ่เอามาดีกว่า
challenge ทีมที่มีโบเยอะที่สุดนั่นเองนะคะ
challenge กี่โบดีครับ
5โบ5โบไปเลย5โบไปเลย
มีโบเดียว
นี่กี่โบ
เพื่อนก่อน
เรามีโบเดียวเราเล่นไม่ได้เรามีโบเดียว
เอามา1โบค่ะ
เอาไปแล้วไม่ได้ดิ
ยังค่ะคน
อยากจัดการกับบ้านนี้ยัง
ถ้าตอบถูกนะฮะ จะได้ไปอีก
เป็น4โบ
4เลยนะฮะ
สถานการณ์
เท่ากับคู่นู้นเลยนะฮะ และทุเรียนไฮโซมูลค่า 100,000 บาท คือหมายเลข
หมายเลขอะไรดี
1 1 1
ถ้าออกเป็น3นี่ไม่มีใครได้โบเพิ่มเลย
1 2 2
1 1
คือหมายเลขหนึ่งนั่นเอง ทีมที่ตอบถูกมี2ทีมด้วยกันก็คือทีมคุณป๋องคุณโซเฟียลานะคะแล้วก็ทีมคุณนุ้ยกับน้องกระทิงนั่นเอง
ยอดแม่เฮ้ยพวกเรา
มาเล่นทำไมมาเล่นทำไม
เฮ้ยมาฟังวิชาการเร็ววิชาการ เฮ้ยทุเรียนเขาดูยังไงดูยังไงนะทุเรียนดูยังไงอ่ะ
จับนิ้วสู้เขาหน่อย
ดูยังไงดูยังไงอ่ะ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เดี๋ยวก่อนพวกคุณเนี่ยสนุกกันมาก พวกคุณมาทำอะไร
เอาเป็นว่า ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเราได้ดีที่สุดนะคะก็คงต้องเป็นเจ้าของทุเรียนนี้เลยนะคะคุณหมูเกียงศักดิ์อุดมศิลป์เจ้าของสวนจิตนิยมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หมู
ครับ
ทุกคนสงสัยหมดทุเรียนลูกนี้100,000 บาทคือพันธุ์อะไรคะ
กบชายน้ำสวนจิตนิยมครับ
กบชายน้ำเคยได้ยินไหมฮะ
กบชายน้ำ
อะไรนะอะไรนะ
กบชายน้ำ
ขอโทษนะ
จิตนิยม
ไม่ใช่หมอนทองใช่ไหมฮะ
แต่ว่าพันธุ์นี้นี่ปกติคนอาจจะทั่วไปอาจจะไม่เคยได้ยินสายพันธุ์นี้ใช่ไหม
ไม่เคยรู้จัก
ใช่ครับเป็นพันธุ์โบราณแล้วก็ถ้าเป็นสายพันธุ์ของสวนจิตนิยมเนี่ยมีที่เดียวในโลก
ในโลกนะ
พันธุ์นี้นี่มีกี่ต้นนะ
20 ต้นครับในสวน
คือทำไมมันถึงปลูกยากหรือยังไงคะความยากของการมีพันธุ์นี้ค่ะ
ไม่ยากครับเพียงแต่ว่าคนเราเนี่ยพอหมอนทองหรืออะไรเกิดขึ้นมาก็จะไปเน้นปลูกเป็นทุเรียนเศรษฐกิจอย่างเดียวแล้วก็ตัดพันธุ์โบราณทิ้งกัน
แต่ทำไมมันถึงแพงขนาดนี้คะ
ลูกนี้จริงๆต้องกินก่อนหน้านี้2 อาทิตย์
ใช่
คือเริ่มสุกแล้วถ้าเป็นพันธุ์อื่นเนี่ยแค่ข้ามวันก็ขมแล้วก็กลิ่นจะแรงมาก
ครับ
แต่พันธุ์นี้ทิ้งไว้อีกอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เหม็น ก็คือสีเขาจะทองขึ้นเรื่อยๆรสชาติเขาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆลูกไซส์มาตรฐานขนาดประมาณ 1.5 ถึง 2 กิโลจะอยู่ที่ 11,000
ค่ะ
แต่ที่เราทานกันวันนี้เนี่ยคือลูกนางพญาอยู่ที่ 2.8 กิโลแล้วมีลูกเดียวในต้น
ค่ะ
ก็คือราคา 100,000
โอ้โหนี่แหละค่ะต้องบอกว่าคือผลไม้ไฮโซแล้วก็เป็นทุเรียนสุดไฮโซที่เราได้นำมาวันนี้ต้องขอบคุณพี่หมูเกียงศักดิ์มากๆค่ะขอบคุณค่ะเชิญพี่หมูเลยค่ะ
นะฮะใครอยากจะ
ค่ะ
ทานทุเรียนนะฮะลูกละแสนตามไปที่สวนพี่หมูได้หรือว่าสั่งได้อย่างรายละเอียดที่พี่หมูบอก
ถูกต้องค่ะ
เชียร์ครับและทุเรียนหมายเลข2นะฮะที่ทุกท่านกินไปนะฮะคือทุเรียนพันธุ์ก้านยาวนะฮะมูลค่า
ลูกละ 3,000 บาท
3,000 บาทครับแพงอยู่นะ
แพงนะ
แพงนะฮะ
แต่หมายเลข3ของเรานะคะเป็นทุเรียนพันธุ์ทั่วๆไปที่เราได้ทานกันก็คือพันธุ์หมอนทองลูกละ400 บาทนี่คือความแตกต่างค่ะ
ลูกที่3ไม่มีใครเลือกเลย
ใช่
เพราะว่ารสชาติมันอาจจะคุ้นเคย